สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ
โอ้ย เจ้าใส่ม่วนนี่หยัง มันคือหลงกลเจ้า
โอ้
แต่ว่ามันเจ้าสิหาแต่เมียเก่งหวะ
คือ เขาเป็นการธรรมชาติของเขา
อีหยัง
ฮะ
โอ้โหเนียนแท้
อีหยัง
มันดังเติบตับเติบตับอยู่
เลยไป
เอาแงบบ่อันนั้นน่ะ
เงียบรุ่นใหม่ครับ
โอ
ตัง
เงียบรุ่นให้ม่
เออ
ย อยู่ไสล่ะบัดนี้
นี่เลยครับ
โอ้เหม็นกระปูนี่ก็สุดยอดว่ะ
โอ้ยหายห่วงอันนี้ใครนะมันเป็นกระปู
แม่นหยัง
ปกติเขาใส่ปลาน้อยเรียกตัวคุณบ้านเนี่ย
ล้างขี้ดินออกกันเด้อ
อืม
อู้ห
อุ๊ย อันนีู้ก็สวยแท้
โอ้โห ทุกคน
โอ้
เกือบหลุดนะคะ
สุดยอด
เรามานับดู เอากากับห้องว่ากินน้ำเนยกินน้ำเนยว่าสันว่า
ว่า อ้าว คาบเงินมา คาบเงินมา
โอ้โหโอ้โห
กาน่ะ โอ้โห ป้าแตน อู้ใส่ดีเนาะ
ยอด
ใจดีเนาะ แงบแงบอะไร
อ๋อทางเจ้านี่บ่เท่บ่
เอาทางกลับมาไหน
หนึ่ง
เฮ้ยมันแต่กระปูออกเอาโมเมนต์เอ้า
<laughs> หนึ่งแล้ว
ตัวน้อยก็มีอ้าว
ว้าย
โอ้ตัวใหญ่คนบ้าหัว
โอ้
สอง โอ้ได้จักโตป้า
ตกใจหนึ่ง
อืม
แตน
ฮะโอ้
พะนาตัวนั้นก็ออกแล้วโอ้
ฮะ ตัวไหนออก
มันออกในอันนี้
ตัวนั้น
มันอยู่ในนี่มันยัง
มันอยู่นี่
โอ้
บ่เข้า
โอ้
บ่นี่อยู่ในนี่
อยู่นี่ยังบ่
โอ้โอ้
เออ มัน
เข้า
โอ
ยังบ่เข้า
โอ้
้
ยน้องไม่ได้สังเกต
ป่านนั่นเนาะเนาะโอ
ว้าตัวใหญ่แท้ซ้ำตัวนี้เลยอะ
บอ้ ส
เบิ่งได้กี่ตัวนี่
หืม
หนึ่งตัว
สาม
ได้สามตัวนี้ตัวหนึ่งสอง
สามสี่ตัว
อืม
โอ้
อืม
นี่นี่นี่สามสี่
อืมสี่โอ้ทั้งใหญ่ทั้งน้อย
ห้าอยู่ในนั้น โอ้ย เพราะว่าอัน
อืม
มันหลีอยู่มันหลีอยู่
เฮาเออ
อืม
โอ้รายการรายการนะ
โอ
แงบอีหยัง
้
โอ้พยาพันธ์เจ้าปวดโทษแล้ว
เอาพอพอพอใช้ได้อยู่สิเนาะ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
หั่นน่ะ ผู้น่ะมัน
ก็
เย้ยเลย
มันเยอะบ่
โอ้ ฟูข้างล่างเลยบ่นี่
ฮะ
อืม
ว้า
เขาใส่ได้อันมาขึ้น
โถผู้ผู้
สาม
มันไปเยอะๆพร้อมบ่
อืม นี่มันออกเลยนี่เนาะ
อืม
มันยังบ่เข้า
เดี๋ยวล้างสิก่อนกู
เอาเบิ่งเบิ่งเฮ็ดแบบใด โอ้ แงบอีหยังคือแงบแบบนี้
ล้าง มัน มันนั่นนะคุณป้า
หือ
มันอันนั้น
โอ้เรามีตะกร้าใส่เรียบร้อยนะคะทุกคน โอ้กบอยู่หน้าหลายปันนี่จังเบิ่งเอาอ่ะ
ครับ
อุดมสมบูรณ์อันนะ
จังเบิ่งเอาจังเบิ่งเอา
นะ
ล้างไว้
ต้นกล้วยก็
ล้างไว้พร้อม เลยจังมองวันเขาใส่ไว้น่ะ
ลองสองครับ
อืม บอกให้ เอ่อ ใส่อันนั้นเงียบอยู่บ่
น้ำใส่ดีอยู่
โอ้
ฮะ นี่ไง
<coughs> มีอยู่คุณป้า
ฮะ
สามอันนี้ก็ได้
โอ้
ว้าว
มีการสามสาม
มันคือเบิ่นแท้เบิ่นก็เบิ่นมือนี่ว่ะ
โอ
โอ้
สามสาม้ ครบนี่ก็เก้าเลยเนาะ
โอ้
เออ
ก็ว่าเก้า
โอ้ตายจะลุ้นลุ้นลุ้นแล้ว
ห้อยห้อยห้อย
โอ๊ย
ไม่เหี้ยบ้าละบ่
อันนั่นก็ไป
ลุ้นแล้ว
โอ้ยเนาะโผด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 
แล้วตัวหนึ่ง โอ้
โอ้เก็บเรียบร้อยนะคะทุกคน
เทใส่โลด
โอ้
หนึ่ง
หนึ่งชัดเจนเลยนะพร้อมดังแอปพร้อม
ครับ
หนึ่ง
สอง
อ้าว
สอง
อู้ยยังไงเติมเลย
เพราะมันคือหลายไอ้เหี้ยแตกพร้อม
สา
โอ้
ม
ตุ๊
ป๊าด ตัวใหญ่
สามนี่
สาม
อู้ตายตายหลุดมือ
ลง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 โอ้ในการในการเลย
โอ้
อยู่ในที่ปลอดภัยก่อน
นาป้าลุงนี่อุดมสมบูรณ์
อืม
อุดมสมบูรณ์คักว่ะนึกว่าสิบ่ถือมิดใส่ลอยอยู่จะใส่
แท้ๆเนาะ
โอ้
ใส่อีกบ่นี่
ผมก็คืนนำอยู่คำพูดถือเนี่ยโอ้ยลุยครับ
ลุย <laughs> ก็ฝีมือแท้เจ้านี่
มันก็มันมีกบนะมันจากเขามันบ่มีครับ
ทำบ่มีกับพวกเขาเลยเนาะเอาล้างเก็บเหมือนเดิมนะคะทุกคนใส่สามหลังใส่สามหลัง
เอาอะไรใส่ลุงพันธุ์ เอาอะไรใส่น่ะ
กระปู
หือ
กระปู
โอ
กระปูใส่
้
ธรรมดาเขาจะใส่อันนั้นเนาะเป็นปูปลาอยู่น้อยเนาะ
จะใส่ไปใส่อีกที่พุ่นบ่
ครับ
อืม อันนี้บ่
นี่ก็
บ่อยู่บ่งมเบิ่งแหน่เด้อ
ฮะ
อันงมเบิ่งแหน่เด้อ มันกำลังสิเข้าอยู่
คือจอบซองจอบซองคือได้เป็นหน้าใด
เงียบเลย
เงียบอีกแล้ว
โอ้ติงแล้วติงแล้ว
ฮะ
ติงแล้ว
ติงแล้ว
ติงแล้วติงแล้ว
แม่นบ่
อย่าติงคิงน้องอย่าติงคิง <laughs>
เป็นตาบ่ เป็นตาเป็นตา
โอ
ฮะ
้ตัวนี้มีพิเศษคุณป้า
พิเศษจังได
พิเศษพิเศษเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน
มีงูเข้าไปนำบ่
โอ้พิเศษเลยคุณป้าเนี่ย
มีพิเศษจังได
พิเศษพิเศษ
พิเศษสิปล่อยลงน้ำบ่
โอ้เดี๋ยวผมล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อนโอ้อันนี้พิเศษอันนี้
ป้าแตนมาส่วนนี่ โอ้ย แต่เช้าก็เลยพิเศษ โอ้ เต็มอะยะ
ไปไป
ฮะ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 
หรือมันใหญ่
มันใหญ่บ่พิเศษยัง
อ๋อคุณคุณป้าเบิ่งน้ำเบิ่งกระถัง
พิเศษห้าสิบอ้า
ว้าย
ละเอียนพร้อม
อันอันนี้น่ะไปปล่อยเด้อ
มันมีมันมีปลาไหลอืม
ปลาไหลก็มี
ปล่อยซะเด้อ
ครับ
อันนั้นน่ะ
ครับอ
โอ้ย
อืม
ืมเนาะ
อืม
โอ้ยโอ้ยพิเศษอีหลี
สามเลย พิเศษพิเศษแสดงว่า
อืม
โอ้ย
พิเศษ
มีกบกบจักตัว
ปลาไหล
หนึ่ง
มีปลาไหล
สอง
ก็ขอให้
สามสี่ห้าหก
อ่า หน้าที่การงานการเงินลุง อ่า กับป้าให้ลื่นให้ไหล
เงินทองไหลมาเทมานะวันนี้นะ
ครับผมเออ
จ้ะ ก็เอาไปปล่อยเพิ่น อันนั้นเนาะ
ปล่อยเบิดไปเบิดกระตาแล้วล่ะ
บ่แล้ว อ่า อัน อัน อันที่ว่าอัน
อ่าอ่าปล่อยเบิดปลาปลาไหลนี่ก็ปล่อย
อืม ครับอันนี้เขา
กบนี่ก็ปล่อยเสียเฮาก็
อืม
อืม
อยู่หน้าเฮานี่ล่ะ
ครับ
อืม อ้าว
ลองทำเบิ่งว่าเพิ่นสิเข้าบ่เนาะ
ก็
เออลองเบิ่งว่าเพิ่นสิเข้าบ่อุปกรณ์ที่
อืม
เออ ๆ
แบบ
สา
ตลาดเขาเจ้าขายมาหั้นนะ
ธุ ๆ นะคะ
โอ้
อืม พิเศษจริงๆตัวนั้นน่ะ
สุดยอดเลย
อืม
บ่น่าเชื่อมีมีเอียนพร้อม
ครับ
จ้ะบริวารเพิ่น
เอียนบ้านเฮาเนาะ โอ้ฉี่กระเดยกระแดอยู่
สอง สอง
เงียบๆเนี่ยเขาเรียกว่าน่ากลัวนะเงียบๆเนี่ย
แม่นเงียบๆอยู่เบิ่ง
สาม
อย่าประมาทเด้ออย่าประมาทเด้อ
ซื่อๆคุณป้าโอ้แต่
เอาสามอยู่บ่นี่ก็ได้
โอ
สาม้
สามบ่ สี่บ่
นี่
อ่า เดี๋ยวๆๆนี่เอาปล่อยเลย เอาข้อยสิให้พรลุงกับป้า
เออเดี๋ยวๆ
เอา
เอามัน
เข้าไป
นี่
มันคือจะเข้ากระตาละบาดนี่
แล้วเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว
บ่บ่บ่เข้าบ่เข้า
ถ้าว่าเขาอยากปล่อยมาเขาละโอ้
อ่าแล้วยังปล่อยเลยแล้วยังปล่อย
เรื่องปล่อยยังปล่อยปล่อยแน่นอน
อืม ปล่อยแน่นอน
ปล่อยเบิดเบิดกระตานี่ล่ะ
โอ้
โอ้
ก็ขอให้อุดมสมบูรณ์เนาะ
ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ
อุดมสมบูรณ์ครบ
อย่าบอกใครเชียว
อืม
ไม่บอกใคร
อย่าบอกใคร
ผมคือตื่นมามื้อเช้าเงียบหมดทั้งสามมันบ่ได้จักตัวนี่หมดอะเนาะ
<laughs>
อืม
คนเราเนี่ย
แต่แปลกเนาะ ทำไมถูก
ฮะ
อ่า สามสามเป็นสี่แล้วลื่นไหล
เขาว่าเออสามสามสี่แล้วลื่นไหลโอ้ป้าคำใสพูดแม่นนะเนี่ย
เออ ใช
ปิด่ท้ายด้วยคำว่าลื่นไหลแสดงว่าทำอะไรก็จะลื่นไหล
นั่นแหละ ลื่นไหลเออ นี่แหละ
เป็นไปด้วยดีหมดเลย
จ้า ก็ขอฝากด้วยเด้อ
โอ้
เจ้าที่เจ้าทางเด้อ ขอให้ครอบครัวของป้าแตนลุงพล ทำอะไรก็ขอให้ลื่นไหล อย่าได้ขัดได้ข้องเด้อ
โอ้
ให้มีโชคมีลาภวันนี้
ได้พรพร้อม
อืม
จับกบได้พรด้วยนะจับกบเนี่ยวันนี้เนี่ย
ก็ อืม
ครับ
ให้ลื่นให้ไหลเลยนะคะอย่าขัดอย่าข้อง
โอเคทุกคน
โอ้ธรรมชาติเขาก็ได้การเนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็
อืม
คนน่ะกากระรวมยินดีนะมาสันว่า
อุ้ยกาก็บอ
อืม
ฮ่าฮ่าฮ่ามาสันว่า <laughs>
กว่า เออ โอ้ย อ่ะได้เฮ เอ่อแน่นอนนะตอนเย็น
เออ เฮฮาเฮฮามาสันว่า
ตอนเย็นนี่เฮแน่นอน
กบนี้นะคะทุกคนเราก็จะไม่ทำอะไรนะเราก็จะปล่อยแล้วนะ
ครับผม
เราก็ถือว่าเราเราปล่อยลงน้ำแล้วลุงลุงพันเนาะ
จ้าก็
ครับ
อยากรู้ว่าอุดมสมบูรณ์ไหมถึงใส่
อ่าอยากรู้ว่าอุดมสมบูรณ์ไหมเราใส่เนี่ยมันจะได้ไหมอะไรไหมนะลุงพันธุ์ก็ถือว่าโอเคจับเมียก็ได้หลายคนจับกบก็ได้หลาย
อืม อืม
โอ้โฮ
ตัวนะคะ
อืม
อายเพิ่นเดะ
<laughs>
อืม
โอ้มันอ่านกินแน่นอนเนาะ
เอ้าคุณป้า
เอา
ฮะ
บ่แม่นสีสังอันนี้
อ้าวไปหาลูกท้องอีกแล้วป่ะเนี่ย
<laughs>
โพดโพ่
เออ
ปล่อยมันโหลด
โอ้
ไล่กบมันสับลาบอยู่
อ่ะคุณป้าปล่อยบัดนี้
ไปปล่อย
เอาอ่าให้ป้าแตนปล่อย
ให้คุณป้าเป็นผู้ปล่อย
อ่ะอ่ะ
ให้พรแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวขากองกลางให้สนะ
ก็เอา เอาจับ
ได้ๆๆ
อ่า ลุงพันธุ์
อืม
อ่ะเอาไปข่อยนะ
เดี๋ยวๆ เออได้
ลง
มือเจ้าแม่นๆเอา
พันก็ได้ป่ะ ลงพัน
ครับ
นี่
ปล่อยใช่หมดแล้วเนาะ
เอามือ
ครับ
ปล่อยลงน้ำแล้วเนาะ
ก
ค็รับ
ขอให้อ่า
มาปล่อยพี่ดีกว่าปล่อยท่าน้ำดีกว่า
ขอให้รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อ ไปสู่ เอ่อ ครอบครัวเจ้า
เราได้เยอะมากเลยแล้วเนี่ย
อืม
แล้วเราก็ปล่อยลงเลยดีกว่า
หมดทั้งมวลเก้าเก้าเนาะ
งวดนี้เก้าต้องมาหรือเปล่า
โอ้ย ปลาไหลนี่ก็เก้าแปดแล้ว
เอาออกเด้อ
อ้าว ออกไป
ออกแม่
ไป เอ่อ
อ่าออกหมดเลยนะ
สู่ครอบครัวเจ้าเด้อ อยู่เย็นเป็นสุขอ้าว
อืม
ไปไป
ไป
ดิ้นจน
อ้าวคุณพ่ออยากบอกอยากลงหมอป่ะเหรอ ขอโทษ
<laughs>
<laughs>
เออ
เอาอยากลงหมอ
ก็
เออล้างเก็บไว้นะคะทุกคนก็วันนี้ก็ เรียบร้อยสำหรับ
ครับผม
ภารกิจเราเราได้มาแต่แล้วว่าเราก็
ครับผม
ปล่อยไปนะคะ
ปล่อยเออ
ครับ
ถ้าเราอยากกินเราก็ไปซื้อตลาดเอาแล้วกัน
ก็อยากรู้
แม่นครับ
จ้ะ อยากรู้ว่าทุ่งนานี้อุดมสมบูรณ์ไหม
อยากรู้ว่ามัน มันมีเยอะขนาดไหน
ครับ
ก็เลยลองดูนะคะ โอ้ย มีการบ่ายๆด้วย โผล่ขึ้นมาแล้วพุดลง <laughs> ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม อย่าลืมเชื่อเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ คือเราไปไหนมาไหนก็จะอยู่ใกล้ๆปู่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ อ่า เสื้อคอกลมสามห้าศูนย์นะคะ เสื้อคอปกก็สี่เก้าเก้าอ่า พร้อมส่ง อ่า เสื้อคอปกแขนยาวก็ห้าเก้าเก้าพร้อมส่งนะคะ เสื้อลุงพลป้าแตนนะคะ ก็ อ่า สามเก้าเก้าพร้อมส่งนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ